สวัสดีครับวันนี้แม่งเกมหวานนะฮะวันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าตัวหนึ่งที่ผมเคยรีวิวไปแล้วตั้งแต่ 34 35 36 แล้วก็ปีแล้วเป็นรุ่น 37 แต่ปีนี้ครับ ตัวนี้ฮะเพิ่งไปวิ่งมาสดร้อนๆเลยฮะ Pegasus38 ดูพื้นแดงมาเลย ครับจากคราวที่แล้วนะฮะเรารีวิว เป๊กไปรุ่น 34 35 36 แล้วก็รุ่นของปีที่แล้วนะฮะ 2020 เนาะ เป็นรุ่น Pegasus 37 ปีนี้ 2021 เป็น เป๊ก38 ครับนี่ บอกเลยนะฮะนี่โอ้โหบอก นี่เป็น swoosh ข้างๆนะฮะเหมือนเดิมแล้วก็เขาบอกว่า AirPort นี่ไม่ต่างจากตัว 37 เลยเรามาดูกันว่าต่างกันยังไงนี่ ผมบอกเลยว่าตรงนี้แน่นอน นี่คือ 37 ปีแล้วที่ผมใช้ดูแหกกันเลยฮะ แหกกันเลย นี่แหก ผมว่าเรามาดูความต่างกันของ2รุ่นนี้ มาดูกันเปรียบเทียบใกล้ๆเห็นชัดอยู่แล้วไหมพี่ ผมว่าอย่างทีแรกเลยเนี่ย ตัวโลโก้ swoosh เนี่ย ต่างแล้วถูกปะ อันนี้จะเป็นแบบว่าขอบ stroke นะจะมี stroke ล้วนแล้วก็โปร่งข้างในอันนี้ก็จะเป็นแบบ
ใช่
ตัว
แบบฟิล
แน่นๆเต็มๆแล้วก็ดูความด้านข้างเนี่ยผมว่าไม่ต่างกันมากดูนะใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ด้านข้างแทบไม่ต่างขอบแล้วก็ เขาบอกว่าข้างในเนี่ยลมเท่าเดิมนะ เป็น AirPort เหมือนเดิม สัมผัสได้วันนี้ผมลองไปแล้วกดปุ๊บ เด้งเลย พอร์ตเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็แต่ที่ต่างเนี่ยคือนี่ส่วนข้างหน้ามากกว่าผมว่าหน้าผ้าต่าง เห็นปะหน้าผ้าค่อนข้างต่าง ลายผ้า แล้วก็ ขอบนะฮะนี่ฮะตัวที่ไว้สำหรับดึงเชือกเนาะ คราวแล้วจะเป็นคล้ายๆ หนังพลาสติกแต่นี้จะเป็นแบบหน้าผ้าแล้วเห็นปะ แล้วนี้เขาบอกความแน่นของเจ้าตัว38ที่เปลี่ยนมาคือนี่ครับ ขอบตัวนี้ก็คือเย็บข้างให้มันรู้สึกว่าเวลาเรารัดเนี่ยฟึบใช่ปะรัดเท้า ให้มันดูว่ามีความแบบล็อกแน่นขึ้น ดูนะอันนี้ไม่มีถูกปะอันนี้จะเป็นแบบว่าคล้ายติด upper เฉย แล้วก็ข้างในก็คือ ลิ้นก็ต่างนะ ลิ้นอันนี้บางมากถูกปะ แต่นี้ลิ้นก็คือมีความนุ่ม soft มีหน้าผ้าที่หนาขึ้นผมว่าสำหรับคนที่หน้าเท้ากว้างแล้วก็ใส่ได้พอดีด้วย ส่วนพื้นเนี่ยผมว่าก็คล้ายๆเดิมนะฮะเป็นจุดเด่นของเป็กก็คือเป็นพื้นวัฟเฟิล วัฟเฟิลเหมือนเดิมก็คือ แผ่นคล้ายๆแผ่นวัฟเฟิลนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ส่วนที่วิ่งมาคือสำหรับแฟนเป็กเนี่ย ผมบอกว่าไม่น่าพลาดเพราะว่ามันจะมีการพัฒนา เรื่อยๆไปของเป็กแต่ละรุ่นเนาะสำหรับผมว่าน่าสะสมทุกปีนะแล้วก็ได้มาลองดูว่าเอ้ยปีนี้เขาพัฒนาอะไรเนาะ แล้วก็มีความแตกต่างยังไง ผมว่าเนี่ย ก็สวยนะปีนี้ก็สวยใส่เล่นใส่เที่ยวได้ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะนี่ครับ ยังไงก็ถ้าใครสงสัยอะไรเดี๋ยวผมจะ เขียนไว้ข้างล่างเนาะใต้คอมเมนต์โอเคงั้นก็วันนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ
เป็นไงกันบ้างครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งให้เกมตรงนี้เหมือนเดิมด้วยนะครับ คุณจะไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากผมเลย แล้วเจอกันแม่งเกมว่ะ